สวัสดีครับผม พบกับโมโตวิวนะครับ วันนี้นะครับเรา ไม่ได้มาพูดเรื่องรถนะครับ พอดีผมเพิ่งซื้อ รองเท้ามา ก็เลยอยากจะ รีวิวนะครับรองเท้า นะครับยี่ห้อนี้ ใครเคย ใช้บ้างนะครับ แบ่งปันกัน กับประสบการณ์ นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าข้างใน จะเป็นยังไง นะครับ วันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับ พอดี รถก็ ก็เช็คเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็คือก็จะเก็บสีล้อก่อนนะครับ นะครับ แต่ว่าวันนี้ ยังไม่ได้ทำ นะครับ มาพูดถึงรองเท้ากันก่อนดีกว่า มาดูว่าเป็นรองเท้าอะไรนะครับ เปิดกล่องกันเลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ เป็น รองเท้ายี่ห้อ นะครับ ซึ่งไม่คุ้นตาเราสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนใส่รองเท้าทั่วไปก็จะรู้สึกจากพวก Adidas Nike นะครับ Mizuno อะไรอีกล่ะ หลายๆอย่างนะครับ Under Armour อะไรพวกนี้ แต่ว่า ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ ผมก็ไม่เคยใช้นะฮะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย แปดสิบ ประมาณนี้ฮะ ไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เป็นตัวกลางๆถึงสูงอะฮะ ไปหาท็อปเลยนะครับ ของยี่ห้อนี้ ซึ่งผมก็ ยังไม่เคยใช้ ก็ว่าจะเอามาลองใช้ดูนะครับ เป็นรองเท้าบาสเกตบอลนะครับ ผมว่ามันเหมาะมากเลยพื้นเนี่ย เหมาะที่จะเดินกับคอนกรีตนะครับ พื้นหยาบๆได้ดีนะฮะ upper เป็น เป็นหนัง พี ยู นะครับ ผสมกับผ้า นะครับ นะฮะก็มีสัญลักษณ์โลโก้อยู่ตรงนี้ นะครับ Easy Move โอเคครับ นะฮะ ก็ นะครับ วันนี้รถเยอะไปหน่อยนะครับ เสียงรบกวนก็เยอะ วันออกพรรษาพอดีนะครับ มาต่อนะครับ พื้นนะครับ upper เป็น เป็นผ้าบัฟกับ หนัง พี ยู นะครับ เป็นหนัง พี ยู ด้านหน้า นะครับ ด้านบนก็เป็นหนัง พี ยู ผสมกับผ้าตะข่ายนะครับ แล้วก็โลโก้ ตรงนี้ฮะ โลโก้ โอเค สวยงาม สีสันก็สวยดีครับ สดใสดี นะครับ มีโลโก้ด้านล่างนะครับ วัสดุที่ใช้ทำพื้นก็เหมาะกับการ นะครับใช้บนพื้นคอน คอนกรีตนะครับ นะครับน่าจะทนอยู่ เพราะว่าเหมือนกับพื้นรองเท้าฟุตซอลเลยนะตรงด้านล่างนะครับ ด้านใน ผมว่ามันนุ่มๆนะฮะด้านในไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะครับ ด้านในก็ นะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ มีการลื่นในตัวนะครับการลื่นถลายด้านหน้าแล้วก็ ค่อนข้างจะนุ่ม นะครับ ก็โอเค นะครับเดี๋ยวทดลองใช้นะครับได้ผลยังไงผมจะมารีวิวให้ชมให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ โมโตวิวนะครับ นอกเรื่องกันหน่อยนะครับวันนี้นะครับรถก็เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเวลาทำต่อนะครับ โอเคสวัสดีครับ